การที่เราต้องการแก้ปัญหาปริมาณข้าวโพดที่เหลือ เราก็จะร่วมกันแปรรูปข้าวโพดที่เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ตัวอย่างเช่น ชาข้าวโพด น้ำนมข้าวโพด เค้กข้าวโพด ข้าวเกรียบข้าวโพด
โครงการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ STEAM BCG ริเริ่มโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นโครงการนำร่องบูรณาการองค์ความรู้ STEAM ศึกษา และนโยบาย บี ซี จี โมเดล เพื่อพัฒนาครูในโรงเรียนพื้นที่ตัวอย่าง หก จังหวัดทั่วประเทศ ครอบคลุมความแตกต่างหลากหลายทุกมิติทั้งด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรม เพื่อเป็นตัวแบบให้ครูจัดการเรียนการสอนโครงงานอาชีพ ที่ตอบสนองต่อทักษะและความถนัดของตัวผู้เรียน และโจทย์ปัญหาตามความต้องการของชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่การฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การสืบค้นข้อมูล เพื่อแก้ไขปัญหาและต่อยอดไปสู่ความถนัดทางอาชีพของตัวผู้เรียนในอนาคตค่ะ ข้าวโพดหวาน หรือข้าวโพดที่เรารับประทานกัน เป็นพืชที่ปลูกง่ายและไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ว่าการเก็บเกี่ยวนั้นเราจะรับประทานได้แค่ฝักของมัน และต้นตอของมันจะต้องนำไปเผาไฟ ทำให้เกิดมลพิษ โรงเรียนในคลิปต่อไปนี้ ปลูกเป็นแหล่งอาหารเสริมให้กับนักเรียน ครูและนักเรียนจึงช่วยกันคิดวิธีใช้ประโยชน์จากต้นข้าวโพดให้ได้ทั้งต้น อยากจะรู้แล้วว่าเขาทำอย่างไร มาชมด้วยกันเลยค่ะ
โครงการ STEAM BCG ของโรงเรียนบ้านหลักเขตเริ่มต้นจากการที่เราต้องการแก้ปัญหาปริมาณข้าวโพดที่เหลือ จากการบริโภคในโครงการอาหารกลางวัน และที่เหลือจากการรับประทานในครัวเรือนของชุมชนค่ะ
จากปัญหาดังกล่าวนะคะทำให้ข้าวโพดที่เหลือจากการบริโภคโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน และชุมชนมีจำนวนมาก ส่งผลทำให้ข้าวโพดมีราคาถูกค่ะ
คิดค้นวิธีการแปรรูปอาหาร โดยที่เราจะคิดค้นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง เช่นในเรื่องของรสชาติสีกลิ่น โดยนักเรียนจะนำสูตร แล้วก็จะเสนอเมื่อได้สูตรที่ต้องการแล้ว เราก็จะร่วมการแปรรูปข้าวโพดที่เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ตัวอย่างเช่น ชาข้าวโพด น้ำนมข้าวโพด เค้กข้าวโพด ข้าวเกรียบข้าวโพด แต่ในวันนี้ขออนุญาตนำเสนอตัวอย่างที่เป็นเค้กข้าวโพดค่ะ วันนี้นะคะเราได้ข้าวโพดมานะคะ เราเลยจะมาทำเป็นเค้กข้าวโพด โดยที่ขั้นตอนแรกนะคะ จะให้นักเรียนเตรียมข้าวโพด โดยการแกะเปลือกออกมาก่อน แล้วก็ฝานข้าวโพดที่ หนึ่งร้อย กรัม จะใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนมนะคะ เพื่อที่เราจะปั่นเข้ารวมกันนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ โดยเราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ไข่แดง สอง ฟอง น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม น้ำนมข้าวโพดที่เราปั่นเมื่อกี้ หนึ่งร้อย กรัม น้ำมันพืชนะคะ สี่สิบห้า กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้ง หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เทไข่แดง สอง ฟองลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายเราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สาม รอบนะคะ ใส่แล้วก็ค่อยๆตีนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆเติม น้ำนมกับข้าวโพดที่เราได้ปั่นไว้ตามด้วยน้ำมัน จากนั้นเติมกลิ่นวานิลาลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา จากนั้นเติมผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญเราจะร่อนแป้งนะคะ เมื่อเราผสมแป้งเข้ากันเรียบร้อย เราจะพักแป้งก่อนนะคะ แล้วเราจะมาเตรียมในส่วนที่เป็นเมอแรงนะคะ โดยเราจะเริ่มจากไข่ขาวก่อน ปริมาณสองฟองเหมือนเดิมเลยนะคะ ไข่ขาวสองฟองจากที่เราแยกไข่แดงเมื่อกี้นะคะ เป็นสองส่วน เราจะตีไข่ให้เป็นฟองนะคะ เติมน้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ลงไป เราจะตีให้ขึ้นเป็นฟองแบบนี้นะคะ เมแรง จากนั้นนะคะ เมื่อฟองขึ้นแบบนี้นะคะ ได้ที่นะคะ เราก็จะเติมออฟทาท่าลงไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราจะเติมเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา เราจะตีจนกว่าแป้งจะตั้งยอดแบบนี้นะคะ ถ้าตั้งยอดแบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ ต่อไปเราจะเอาเมอแรงที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะ ผสมลงไปกับแป้งที่เราได้เตรียมไว้ตอนต้นนะคะ เราจะเติมไว้สามรอบเหมือนกันนะคะเติมแบ่งเป็นสาม สามส่วนนะคะ ส่วนแรกเราเติมแล้วเราจะคนให้เบามือที่สุดนะคะ และเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เราจะคนจนได้เนื้อประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ จากนั้นเราจะเตรียมแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงและเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา ยี่สิบ นาทีก็นี่นะคะจะเป็นหน้าตาของเค้กข้าวโพดของเรานะคะ ที่ได้จากการแปรรูปข้าวโพดของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ ค่ะเมื่อได้ผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูและก็นักเรียนก็จะช่วยกันออกแบบแพคเกจจิ้งเพื่อบรรจุผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้ค่ะ ไปวางจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าในชุมชน เช่น ร้านน้ำชา ร้านขายของชำในชุมชนเป็นต้นค่ะ
จากโครงงานอาชีพ STEAM BCG ดังกล่าวนะคะทำให้พวกหนูได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง สามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียน และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตค่ะ
ด้วยโรงเรียนบ้านหลักเขต ได้ตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน และสามารถที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความสมบูรณ์อย่างเต็มศักยภาพของตนเอง จากความตระหนักและความให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โรงเรียนจึงได้นำโครงการนี้เข้ามาส่งเสริม ให้นักเรียนแสดงความสามารถตามพื้นฐานความสนใจของนักเรียน และพัฒนาทักษะอาชีพตามความถนัดของตนเอง โดยเชื่อมโยงกับองค์ความรู้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นและชุมชน เช่น นักเรียนคนไหนที่มีความสนใจหรือถนัดในเรื่องของการเกษตร ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เราก็จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการเกษตร นักเรียนคนไหนที่สนใจหรือถนัดในเรื่องของการทำอาหาร เราก็จัดกิจกรรมส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปอาหาร นักเรียนที่สนใจหรือถนัดในเรื่องของการค้าขาย เราได้ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างรายได้ระหว่างเรียน จากกิจกรรมที่เราส่งเสริมนักเรียนทั้งหมดทำให้นักเรียนสามารถนำมาสร้างเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสองได้ทำหน้าที่บทบาทภารกิจส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบ STEAM BCG ซึ่งเป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ วิชาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งสอดรับกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งส่งเสริมให้เด็กสามารถที่จะแข่งขันได้ในเวทีโลก สามารถที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชน ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตสอง ได้ส่งเสริมสนับสนุนทั้งบุคลากรงบประมาณ และความรู้ต่างๆที่ให้คณะศึกษานิเทศได้เป็นที่ปรึกษา เพื่อให้การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
โครงการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ STEAM BCG โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโครงการนำร่องที่ได้นำเสนอตัวอย่างความคิดสร้างสรรค์ และการใช้ทักษะเชิงวิศวกรรม ทักษะเชิงคำนวณในการออกแบบโครงงานอาชีพของนักเรียน ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นอีก สิบสอง โรงเรียน จึงอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมติดตามผลงานตัวอย่างโครงงานของนักเรียนในคลิปต่อๆไปค่ะ